มาแล้วค่ะ ฝนภูเก็ตมาอีกแล้ว มืดดำมาเลยค่ะ ท่วมอีกแน่วันนี้ เดี๋ยวขออนุญาตไปยกสะดุ้งก่อน จ้า ฝนจะใกล้เข้ามาแล้วค่ะ ได้ปลาไปหมกสักหม้อก็ยังดี เมื่อเช้านี้มาตกไปแล้วนะคะ ประมาณชั่วโมงหนึ่ง ยังไม่เก็บทีนู้น ดูดิ ไม่ได้ยกตั้งนานมันจะติดหรือเปล่า เดี๋ยวนะคะ บ่ได้จักโตค่ะ เอาแต่กูมันไปหนาบ่บัน ขาเบี้ยวล้างงาง นี่ค่ะไอ้ปลาที่ได้เมื่อเช้า มีปลาเล็กปลาน้อย แล้วก็มีกุ้ง กุ้งนะคะ กุ้ง กุ้ง กุ้งเยอะมาก ไม่เยอะหรอก ได้สิบกว่าตัวแล้ว เดี๋ยวมันต้องได้อีกแหละ อากาศ